สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .4 ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับคุณครูป๊อปเช่นเคยนะคะ นักเรียนคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาทำข้อตกลงของห้องเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เมื่อคุณครูปิดไมค์แล้ว นักเรียนห้ามเปิดไมค์หากคุณครูไม่ได้ถามนะคะ นักเรียนห้ามเปิดเด็ดขาดนะคะ เข้าใจไหมคะ โอเค เข้าใจนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์การเรียนที่เราจะเรียนในแต่ละคาบให้เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือหนังสือของวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่เล่มคะ3เล่มใช่ไหมคะ นั่นก็คือหนังสือเล่มแรกจะเป็นเรื่องของหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ นักเรียนคุ้นเคยกันดีนะคะ ต่อมาจะเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ3ก็จะเป็นหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของคำค่ะนักเรียน นักเรียนเตรียมหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานเปิดหน้าที่60ได้เลยค่ะ
วิชาอะไรวะ
คุณครูป๊อปให้เวลานักเรียนนะคะ
ลืมเลย แล้ววิชาภาษาอะไรแล้ว ภาษาไทยป .4 ทำไมวะไม่เอาออกมาล่ะ
คุณครูป๊อปให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือได้เลยค่ะ
ไม่ใช่เล่มนี้ เล่มนี้
หยิบหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานขึ้นมาเลยนะคะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มี
เปิดเลยค่ะนักเรียน
มีไหมอะ
ไม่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 
ไม่มี
ไม่
ไม่มีนะ
ยังไม่มี
นี่เขาค้างวาอยู่หรือเปล่าอ่ะ
โอเค
เอ๊ะไม่มีหนังสือแม่บทมาตรฐานค้างอยู่ต้องไปเอาที่โรงเรียนก่อน
รันทางเกียบ
เธอก็เขียน
เขาค้างวาอยู่เนี่ย
ไว้บอร์ดตรงไหน
ว่าไม่มีหนังสือเราก็ดูในนั้นไป
แหว
ว่าไม่มีค่าหนังสืออยู่ที่คุณครูว่าอย่าไปพิมพ์คำอะไรตั้งใจฟังครูเฉยๆ
วันหลัง
ฟังครูไปว่า
กดนี้ปิดอย่างนี้อยู่ตลอดโยเด็กมันเด็กเขียนมาจะ
ใช่
กดปุ่มนี้ more แล้วก็ visible ไปเขียนไม่ได้
อยากว่างกลางยกขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้นะคะ นักเรียนคงจะพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเรียนเรื่องของคำกันเลยค่ะนักเรียน
ไม่พร้อมครู
ว่าไม่มีนะ
เจอบอกมีใครเปิดไฟ
นักเรียนคนอื่นที่เปิดไมค์อยู่นะคะให้ปิดไมค์ก่อนนะคะ คุณตอนนี้คุณครูยังไม่ได้ถามนะคะ โอเคค่ะ เรามาเรียนเรื่องคำกันเลยนะคะ
ว่าอ่านจากผมคุณครูเลย
สำหรับคำนักเรียนรู้จักไหมคะ
เดี๋ยวได้แต่
รู้จักครับ
เอาอะไรกันไอ้นั่งนี่ก็หัวนี้
โอ้ no
ปิดแล้วนี่เหรอ ปิดแล้ว
คุณครูหายไปไหน
ไม่รู้
รู้นี่ขึ้นสัญญาณปิดหมดแล้ว
ไปยัง ถามเพื่อนที่ว่ารู้จักกันถามว่าใครก็ได้มีหนึ่ง ฮะ ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไป
ครูครับ ครูครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครูครับ
ว่าอยู่ไหม
ที่
ภาษาไทยหน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้าที่60ค่ะนักเรียน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
เราสั่งปิดแล้วนี่แต่เรางงว่านี่มัน
มันเปิดเองเมื่อกี้
ไม่ใช่เด็ก
อ่ะพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับคำกันเลยค่ะ ทำไมพอ นักเรียนคะคำกับพยางค์แตกต่างกันอย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะพยางค์นะคะในที่นี้ก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมาแต่ละครั้งใช่ไหมคะหรืออาจจะหลายครั้งก็ได้นะคะจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะเราจะเรียกว่าพยางค์นะคะต่อมาในส่วนของคำนะคะคำในที่นี้ก็คืออย่างเช่น
คุณไปบอกไป
พยางค์นะคะ พยางค์นักเรียนดูสิคะว่าแมวครูป๊อปให้คำว่าแมวนะคะเราเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะ1ครั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็น1พยางค์ใช่ไหมคะต่อมาค่ะคำว่าชาวไร่ ชาวไร่นะคะนักเรียนเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะ
สองครับ
2ครั้งเพราะฉะนั้นเราก็เป็น2พยางค์ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะคำว่า
ค่ะ
พอยไม่ไปอ่ะ พอยไม่ไปอ่ะ Stop share นี่คืออะไร
ไม่
มันไม่ไป
ครูมีคนเขียนนะ
Stop share คือหยุดแชร์หน้าจอครับ
มีปัญหาแล้วสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
เจอกดอันนี้หมดเต็มหน้าจอ
ต่อมาค่ะ สองพยางค์ใช่ไหมคะชาวไร่ของเรา ต่อมาคำว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเป็นสี่พยางค์ค่ะ จำเรื่องของพยางค์ได้แล้วนะคะต่อมาเราไปดูเรื่องของคำกันค่ะคำของเรานะคะก็คือเสียงที่เปล่งออกมานะคะแต่ จะต้องอะไรคะมีความหมายนะคะนักเรียนเปล่งออกมาเมื่อไหร่จะต้องมีความหมายเราเรียกว่าคำซึ่งคำที่เราจะ
มีความหมาย
อาจจะใช้นะคะอาจจะหลายพยางค์ก็ได้หรือพยางค์เดียวก็ได้นะคะเราจะเรียกว่าคำอย่างเช่นค่ะครูป๊อปให้คำว่ากระดุมนักเรียนสังเกตดูสิคะกระดุมคืออะไรก็คือเครื่องที่กรัดเสื้อผ้าให้ติดกันใช่ไหมคะเราเรียกว่ากระดุมนะคะนักเรียนคะกระดุมมีหนึ่งคำถูกไหมคะมีกี่พยางค์คะสองพยางค์ก็คือกระกับ
สองพยางค์
ดุมนะคะต่อมานะคะก็คือคำว่าชายทะเลชายทะเลคืออะไรก็คือเขตระหว่างแนวน้ำนะคะทะเลลงต่ำสุดหรือแนวน้ำทะเลเนี่ยขึ้นสูงสุดเราจะเรียกว่าชายทะเลนะคะ
ชายทะเล
ชายทะเลของเรา เปล่งออกมาแล้วเป็นหนึ่งคำใช่ไหมคะเป็นหนึ่งคำเพราะฉะนั้นของเวลาออกเสียงพยางค์จะเป็นชายทะเล
ทะเล
สามพยางค์นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องของคำและพยางค์กันใช่ไหมคะแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำที่เรานำมาใช้อยู่หรือใช้พูดใช้เขียนกันเนี่ยในทุกวันนี้มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ คำของเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ลักษณะนะคะ
ลักษณะ
ดูหนังสือพร้อมๆกันเลยนะคะนั่นก็คือ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ เธอมันไม่ขึ้นพอยอีกแล้วอ่ะ เอาได้แล้ว ลักษณะที่หนึ่งนะคะก็คือคำผสมสามส่วนนะคะต่อมาจะเป็นคำผสม ไม่ขึ้นอ่ะ พอเราไปกดไอ้นั้นทุกทีมันจะไม่ขึ้นเลย
อย่างนี้ปิดไม่ดีกว่า
ใช่
มันเหมือนกับว่าหน้าจอมัน เปลี่ยนการตั้งค่าแทนต้องกดอะไรแบบ จะก็บอกเด็กแล้วว่าถ้าสมมติทำแบบนี้ ถ้าเด็ก
คำของเราจะมี4ลักษณะใช่ไหมคะก็คือ1เนี่ย share screen ใช่ไหม หนึ่งเลยก็คือคำผสม3ส่วนนะคะ2คำผสม4ส่วน4ส่วนนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะนักเรียนจะมีแบบ2แบบนั่นก็คือ4ส่วนธรรมดาและ4ส่วนแบบพิเศษเดี๋ยวพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ต่อมาลักษณะที่4นะคะก็คือคำผสม5ส่วนนั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นไม่เป็นการรอช้านะคะเราไปดูคำผสม3ส่วนกันเลยค่ะนักเรียนคำผสม3ส่วนคืออะไรก็คือพยัญชนะผสมกับสระนะคะและผสมด้วยเสียงวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่พยัญชนะผสมกับสระก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะต่อให้เราจะใส่รูปของวรรณยุกต์หรือไม่ใส่ก็จะมีเสียงของวรรณยุกต์ค่ะอย่างเช่นคำว่ามา ดูสิคะมาคำนี้นะคะมีพยัญชนะเป็นมอม้าใช้สระ อาใช่ไหมคะมามีเสียงไหมคะนักเรียนลองผันดูค่ะมาเสียงอะไรคะเสียงของสามัญนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าป้า นะคะป้าคำนี้ก็มีพยัญชนะนะคะ นักเรียนดูสิคะ พยัญชนะก็คือปอ ปลาใช่ไหมคะปอปลาใช้สระ อานะคะมีวรรณยุกต์คือไม้โท นักเรียนคิดว่าเสียงวรรณยุกต์อะไรคะลองผันค่ะ ปา ปา เสียงอะไรคะเสียงโทนะคะต่อมา
โทค่ะ
เธอในที่นี้ก็มีพยัญชนะและมีสระแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คิดว่ามีเสียงวรรณยุกต์ไหมคะมีค่ะนักเรียนก็คือทอเออเธอใช่ไหมคะเราจะผันเป็นเธอก็คือเสียง สามัญค่ะ
สามัญค่ะ
นะคะต่อมาค่ะคำว่าดูนะคะดูก็มีพยัญชนะสระดูก็มีเสียงค่ะดูคือเสียง สามัญค่ะต่อมาค่ะคำว่าไข่นะคะ
สามัญ
คำว่าไว
เสียง
เป็นเพียงสามัญ
เห็นไหมคะว่าความแตกต่างนะคะ
สามัญ
ระหว่างนี้นะคะก็คือบางคำอาจจะมีรูป บางคำไม่มีรูปแต่จำเป็นต้อง
ไม่รู้เอาด้านมาพี่ตัวให้ได้เที่ยง
วรรณยุกต์นะคะเมื่อไหร่ที่พยัญชนะผสมด้วยสระก็จะเกิดเป็นเสียงวรรณยุกต์เช่นกันค่ะ ต่อมาไปดูคำผสม4ส่วนกันค่ะ4ส่วนนี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะ นั่นก็คือการที่เราเอาพยัญชนะ ผสมกับ สระนะคะ และ
รู้แล้วมัน
ตัว
น่าจะไม่มีเสียง
นะคะ เพิ่มอะไรขึ้นมาคะก็คือเพิ่มตัวสะกดขึ้นมา เสียงวรรณยุกต์คงยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเอาเริ่มนะคะ คือพยัญชนะบวกกับสระผสมตัวสะกดและเกิดเสียงวรรณยุกต์ด้วยค่ะคำตัวอย่างนะคะ ที่ครูป๊อปยกก็คือคำว่า บินนะคะ บินคำนี้มีตัวสะกดนะคะ แบบสี่ส่วนต้องมีตัวสะกดนะคะบออินอบินนะคะ มีพยัญชนะคือบอใบไม้สระคือสระ ตัวสะกดคือ นอหนูนะคะ เกิดเสียงอะไรคะ
นอหนู สาม
บินเป็นเสียงวรรณยุกต์
สามัญ
เอกนะคะสามัญค่ะขอโทษนะคะเสียงวรรณยุกต์สามัญค่ะบินนะคะ
สามัญ สามัญ
ต่อมาคำว่าเร็วเร็วในที่นี้ก็เกิดเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะ เกิดเป็นเสียง สามัญนะคะ ต่อมาวิ่งเห็นไหมคะวิ่งมีรูปของวรรณยุกต์มีตัวสะกดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราผ่านเป็นวิ่งวิ่งวิ่งเสียงโทนะคะ
โท
ต่อมาค่ะคำว่าสูตรนะคะ
อู
สูตรคำนี้สออูดอสูตรมีพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดแต่ไม่มีรูปของวรรณยุกต์อย่างนี้นะคะ
วรรณยุกต์
สูตรสูตร มีเสียงเอกนะคะ
เอกเสียงเอก
ต่อมาค่ะคำว่าขาวขาวนะคะ เสียงจะเป็นเสียงขาวขาวข้าวขาวขาวเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ และคำสุดท้ายก็ ค่ะ ก็คือคำว่าปลอมนะคะคำว่าปลอมในที่นี้
เสียงสามัญ
ตัวสะกดนะคะเป็นมอม้าปล
สามัญ
สามัญ
อมปลอมนะคะ เกิดเป็นเสียง
สามัญค่ะ
สามัญ
ปอปลา
สามัญ
สามัญ
อักษร
สามัญ
กลางใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดู
เสียงสามัญครับ
มีคนมาซื้อของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คำผสมสี่ส่วนแบบพิเศษกันค่ะ คำผสมสี่ส่วนพิเศษนะคะ พิเศษอย่างไรเราจะเพิ่มอะไรขึ้นมาคะ ก็คือเพิ่ม
จีระสุขสวัสดิ์
ของ การันขึ้นมานะคะ อักษรการันแต่สี่ส่วนนี้นะคะ จะไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียน คือมีพยัญชนะผสมกับสระจะเกิดเสียงวรรณยุกต์ทีนี้ก็มีอักษรตัวการันขึ้นมา แต่ไม่มีตัวสะกดเราจะเรียกว่าสี่ส่วนแบบ
ส่วน
พิเศษใช่ไหมคะ
พิเศษ
รบกวนคนที่เปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าที่คุณครูป๊อปจะให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือคำว่า เล่ นักเรียนเห็นคำว่าเล่นี้ไหมคะเล่คำนี้มีพยัญชนะคือลอลิงสระคือสระเอ เสียงวรรณยุกต์คือเสียง มีตัวอักษรการันใช่ไหมคะอักษรการันตัวนี้ก็คือหอการันนะคะต่อมามีวรรณยุกต์เป็นรูป เอกเสียงเป็นอะไรคะเล เล เสียง โทนะคะ
ปิดไมค์ด้วยค่ะ
ต่อมาค่ะคำว่า หยุดแชร์ใช่ไหม
ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ต่อมาคำว่าทัวร์นะคะ นักเรียนกับคำว่าโพ นักเรียนดูค่ะ มันเล่นเองแล้ว ทัวร์คำนี้นะคะทออัวทัวร์ ไม่มีรูปของวรรณยุกต์อักษรการันของคือเราก็คือรอเรือการันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะเห็นไหมคะว่าทัวร์คำนี้ต่อให้มีวอแหวนก็เราก็ไม่มีตัวสะกดเพราะว่าวอแหวนตัวนี้เป็นอะไรคะเป็น สระนะคะทออัวทัวเวลาเราจะผ่านเป็นทัวใช่ไหมคะเป็นเสียงอะไรคะ เสียง เอกเสียงสามัญนะคะต่อมาคำว่าโพก็คือเสียงสามัญค่ะ คำว่าไม้ มีทั้งพยัญชนะสระอักษรการันนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเป็น เสียง สามัญนะคะสนีคำว่าเชานะคะแล้วก็คำว่า เคราะห์ค่ะนักเรียนจำนะคะว่าคำประสมสระสี่ส่วนที่แบบพิเศษคือเราเพิ่มอักษรการันขึ้นมาแต่ไม่มีตัว สะกดนะคะต่อมาเราไปดูคำผสม5ส่วนกันค่ะนักเรียน คำผสม5ส่วนของเรานะคะก็คือพยัญชนะ ผสมกับสระนะคะ มีตัวสะกดมีเสียงวรรณยุกต์แล้วก็มีอักษรการันอันนี้ของเราจะครบ5อย่างเลยนะคะ1พยัญชนะ2 สระ
ตั้งได้แล้วแต่ว่าไม่รู้เขา
3 ตัวสะกดเสียงวรรณยุกต์
ไปคือมันเหมือนก็ไงตี
5
มาค่ะ
ก็
อักษรการันนะคะเช่นคำว่า
มันหยอกมามันก็นี่ไปไปแล้ว
มา
ทิพย์
แต่มันแต่ถ้า
ค่ะ
ทิป
มัน
คำว่าพันนะคะ
ถ้ามัน มันไปถ้ามันไม่มีตีลง
นักเรียนเห็นไหมคะมีทั้งตัวสะกด
มันก็ไม่รู้ไปไหน
ครูขามา
พยัญชนะ
เลยนะ
ค่ะคุณได้ยิน
ตัวสะกด
คุยกับพี่
ไหม
อักษรการันนะคะพันก็เหมือน
ขามาค่ะ
คำว่าโบสถ์
กันมี พยัญชนะ สระตัวสะกดแล้วก็อักษรการันของเราค่ะ มีเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ต่อมาคำว่าแพทย์
โบสถ์
แพทย์ของเราก็มีเหมือนกันค่ะ เสียงวรรณยุกต์เป็น สามัญนะคะ ขอโทษนะคะ แพทย์ของเราจะเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงโทนะคะ ต่อมาคำว่าโบสถ์นะคะ โบสถ์ก็จะมีสระ พยัญชนะ ตัวสะกดแล้วก็อักษรการันค่ะ ต่อมาคำว่าศิลป์นะคะ คำว่าลิฟ คำว่า องค์ค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะพอจะสรุปกันได้ไหมคะว่า อักษรการันคำผสมของเราเป็นยังไงได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูฝากงานพร้อมๆกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือชุดแม่บทมาตรฐานป.4 นะคะ หน้าที่ 61 ทำเฉพาะข้อ 1 ใหญ่เท่านั้นนะคะ ข้อ 2 ใหญ่ต้องทำไหมคะ ไม่ต้องค่ะทำเฉพาะข้อ
โอ
1 ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ครับสุ
เขากำหนดคำมาให้นักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่าเขากำหนดคำมาให้นักเรียนแล้ว
ครูครับ ครู ครูครับ
ครูครับ
ครูครับ แบบฝึกหัดมันมีกี่หน้าครับ
นักเรียนคะ นักเรียนแยกยังไงคะ นักเรียนเปิดได้ยังคะหน้า 61 เปิดกันทุกคนแล้วยังคะ เปิดกันแล้วนะคะ
ครูครับ
ถ้าเปิดกันแล้วเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ
ขอดู หน้าฝากงานใหม่ครับ
พยัญชนะนะคะ คืออะไรคะ พยัญชนะ พยัญชนะคืออะไรคะ
สระ อพอพานครับ
ถูกต้องค่ะพอพานนะคะ
บัวผ่า
พยัญชนะของเราคือพอพาน สระของเราก็คือสระ
สระโอครับ
สระโอนะคะ
โอ
มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะนักเรียนไม่มีตัวสะกด
ไม่มีครับ
เสียงวรรณยุกต์ของเรามีไหมคะ
ไม่มีเลยสักคำครับ
เสียงนะคะเสียงนะคะไม่ใช่รูป
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เสียงของเรามีไหมคะ
มีค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เสียงของเรามีนะคะ
อ๋อเสียง
แต่รูปคำนี้มีไหมคะ รูปวรรณยุกต์ไม่มีถูกต้องเลยค่ะหมอจีน
ไม่มีครับ
เสียงวรรณยุกต์ของเรานะคะ คือเสียงอะไรคะ ลองผันค่ะ เป็นโอ
เสียงโท
เสียงอะไรคะ
เสียงโท
ประมาณครับ
สามัญ
ประมันครับ
อย่าลืมนะคะรูปไม่มี
โท
ไม่เป็นไร แต่เสียงทุกคำต้องมีจำไว้นะคะ ต่อมาอักษรการันของเรามีไหมคะ
มีครับมีครับ
การ
มีครับ
มีครับ
มีนะคะ เสียงอะไรคะ
มีครับ
อักษร
มี
เสียง
การันของเราก็คือ
ทอทงครับ ทอทง
โต
เสียงทอทงครับ
ทอทงนะคะ
อะไรค่ะ
แต่อันนี้
ทอทงครับ
ครูขออนุญาตนะคะ ผิดนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นทอทงนะคะ ต่อมาเรามาดูคำว่าสัตว์สัตว์พยัญชนะของเราคืออะไรคะ
สอเสือครับเสือ
สอเสือถูกต้องค่ะสระมีไหมคะ
มีค่ะ
สระอะไรคะ
มี
ค่ะ
มีครับสระอะ
สระเอ เอ้ยสระอ
นะคะ มีตัวสะกดไหมคะ
เอ้ยอะ
อะอะ
อะ
มีค่ะ
มี
ก็คือ
ต่อค่ะ
ผิดนะคะ ตัวสะกดของเราคือตัวอะไรคะ อันนี้ครูเฉลยแล้ว
ต่อเต่าครับ
ต่อเต่าถูกต้องค่ะช่วยกันตอบเก่งมากเลย
ต่อเต่าครับต่อเต่า ต่อเต่าค่ะ
มีเสียงไหมคะ
เสียงเอก
เสียงอะไรคะ
สาม
เอก
สาม
เสียงโทครับ
เอก
เสียงโท
อ้าวลองอ่านพร้อมๆกัน
เสียงเอก
บางคนบอกว่าเสียงเอก บางคนบอกว่าเสียง โทเพราะฉะนั้นสัตว์ของเราเสียงอะไรลองอ่านค่ะ
เสียงเอก
เป็น สัตว์ สัตว์
สัตว์
เสียง นิ้วชี้ของเราเสียง
เสียงเอก
เสียงเอก
เอก นะคะถูกต้องค่ะตบมือให้คุณตัวเองเลยค่ะ คนที่ตอบได้นะคะ อักษรการันของเราก็คือ
วอแหวนครับ
วอแหวนเก่งมากเลยค่ะ
วอแหวนครับ
นักเรียนจำคำผสมกันได้นะคะคำผสมของเรามีกี่แบบคะ
คำผสมของเรามีสี่แบบค่ะสี่แบบ
มีสี่แบบครับแบบค่ะ
แบบที่หนึ่ง
คำผสม
สามส่วน ใช่ไหมคะ
คำผสมครับ
แบบที่สอง สี่ส่วน
คำผสมสี่ส่วน
แบบที่สามคือสี่ส่วนพิเศษ
คำผสมสี่ส่วนพิเศษครับ
โอเคค่ะ แบบที่ห้าของเราก็คือ แบบที่สี่ก็คือ ห้าส่วนใช่ไหมคะ แต่ละส่วนก็ย่อมแตกต่างกัน เช่น ถ้าเป็นส่วนที่หนึ่งของเราก็จะมีแค่ พยัญชนะ สระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ แบบที่สองของเราก็จะเป็น คำผสมสี่ส่วนได้แก่พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกดแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ค่ะ ถ้าพิเศษหน่อยของเราก็เพิ่มอะไร เพิ่มเป็นตัวการันขึ้นมานะคะ ถ้าห้าส่วนของเราพยัญชนะ สระตัวสะกดแล้วก็เสียงวรรณยุกต์แล้วก็อักษรการันก็จะครบห้าส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านของเราด้วยนะคะ หน้าที่
61 ครับข้อหนึ่งใหญ่
เอ็ดครับ
มากเลยค่ะ61นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้คุณครูป๊อปต้องขอขอบคุณนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะ
ครูป๊อปครับส่งวันไหนครับ
ที่นักเรียนให้ความร่วมมือ อย่าลืมข้อตกลงของเรานะคะว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วหากคุณครูไม่ได้ถามนักเรียนต้องปิดไมค์นะคะ
ปิดไมค์
เปิดกล้องปิดไมค์นะคะสองนักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ นักเรียนจะได้ทำงานนะคะ เอาเวลาที่ของครูป๊อปทำงานในหน้าที่ 61 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี
ย
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ